สนใจสอบถามหรือสั่งซื้ออุปกรณ์ตกปลา คลิกที่รายละเอียดข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ
ครับ
แล้วก็มี หลายท่านก็ส่งข้อความอีกบอกว่า อยากได้ยินครั้งที่แล้วไปหาไลฟ์สดไม่เจออยากได้ยินเสียงรอก GT Jigger เวลาปะนี่คนถามมาเยอะมากเลยนะพี่เรื่องเกี่ยวกับเสียงเนี่ย
ครับ
วันหนึ่งนี่น่าจะประมาณ10คนนะแต่เราก็ทีมแอดมินก็ไม่เบื่อที่จะตอบนะ คือเนี่ยฟังเสียงแล้วกันนะครับเสียงมันจะประมาณนี้เป็นลูกเล่นนะครับ ประมาณนี้นะ ก็คือปลาลากเนี่ยมีเสียงโอเคนะครับแต่ว่าไม่ได้มีคลิกเสียงอะไรใช่ไหม
ครับมันอยู่ข้างในอ่ะมันเป็นลูกเล่นเฉยๆนะไม่ใช่ปุ่มเปิดปิดเวลาตกหน้าดินที่ตีตะกร้อไปแล้วก็เปิดเสียงไว้รอปลาลากไม่ใช่อันนั้นนะครับต้องทำความเข้าใจด้วย
แล้ว
อันนี้มันเป็นลูกเล่นเฉย
แล้วก็คำถามใช่ไหมฮะผมทำให้ดู ปลาลากออกมีเสียงแต่พอกอแล้วอ่ะยังมีเสียงอยู่หรือเปล่าเพราะรอกบางยี่ห้อมันมีไงพี่รอกตัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยที่หมุนกลับมาก็มีเสียงติ๊ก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 
ๆครับ อ๋อมันเป็นเสียง docking ครับตัวนั้นนะ
อย่างนั้นนะใช่ไหมก็ถอดออกก็จบใช่ไหมจบไหมพี่อย่างนั้นถอดได้ไหม
ครับ จริงๆไม่ได้ครับเพราะว่าลวดลอกรุ่นโบราณพวกเนี้ยมันใช้ระบบฟันเฟืองก็คือ
ได้ไหม
docking เป็นตัวล็อกนะครับมันน่ะเอาออกมันก็ต้องถอยหลังได้เลยถ้าเอามันออก
ถอยได้ไหมพี่
ถอยได้ครับ
โอ้นั้นอ่านนะ
ไม่ได้เอาออกไม่ได้นะครับ
เฮ้ยผมอ่านหนังสือมาผิดหรือเปล่าเขาบอกมีบางรุ่นถอดได้ผมถอดได้เหรอ
ถ้าบรรรุ่นถอดได้ก็คือรุ่นที่มีลูกปืนกันตีกลับด้วยแล้วก็มี docking ด้วยนะครับอย่างเงี้ย
ก็คือถอด docking ออกกันตีปักก็ทำหน้าที่ล็อกแทนใช่ไหม
ก็ทำงานแต่ว่าความแข็งแรงมันจะลดลงนะครับ
ก็คือเขาใส่มาเขาป้องกันเรียบร้อยท่านก็อย่าไปแล้วอย่างนี้ทำไงพี่อยากได้ล็อกตัวนั้นแต่ไม่อยากได้เสียงอ่ะก็ไม่ได้อ่ะ
ใช่ มันต้องดูว่าถ้ามีลูกปืนกันตีกลับก็ถอด docking ออกได้แต่ถ้าไม่มีลูกปืนกันตีกลับถอดไม่ได้นะครับ docking ก็คือตัวล็อกกันตีกลับเลย
อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวหมุนให้ดูแล้วกันนะครับก็หมุนนะฮะแบบธรรมดานะครับให้ดูนะว่า นี่เก็บสายไม่มีเสียงฮะจะมีเสียงเฉพาะ สายเอ็นที่ตีกับตรงนี้นะครับหมุนให้ดูนะครับปกติ เนี่ยที่มีเสียงเพราะว่าไอ้นี่มันขูดกันนะอ่ะปกติก็ไม่มีนะครับเพราะถ้ามีเสียงจะเป็นเสียงอย่างนี้นะครับ ก็หลายท่านสนใจมาเยอะถามกันทุกวันเลยนะครับก็ยินดีตอบนะ หลายท่านถามบ่อยมากเลยคลิกเสียงอยู่ตรงไหน ผมหาไม่เจอบอกจะไปหาอะไรบอกว่าไม่มี
เอาพูดง่ายๆว่าไม่มีคลิกเสียงอ่ะเอาอย่างนี้ละกันนะครับเป็นรอกที่ไม่มีคลิกเสียง
อ่ะ ลองไม่มีคลิกเสียงแต่ปลาลากมีเสียง
ไอปลาดึงตอนที่เราสู้กับปลาถ้าปลา มันดึงเกินกำลังเบรกอ่ะมันจะมีเสียงติ๊กติ๊กบอกเรานะครับแค่นั้นเองเป็นลูกเล่นนะครับ
ก็หลายท่านก็ถามมานะว่าอยากได้นะพี่เขาถามว่าแล้วรอกของเรารุ่นอื่นรุ่นฟาโลรุ่นอื่นรุ่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ทำอย่างนี้มาได้ไหมมีเสียงได้ป่ะจริงๆมันเอาไปแปลงเองได้ไหมพี่
ไม่ได้หรอกครับค่อนข้างยุ่งยากนะครับ
ก็คือมาซื้อรุ่นที่มันมีเสียงจบถ้าไม่ทำเองเดี๋ยวมีปัญหาอีก
ใช่ ซื้อรุ่นสำเร็จรูปจะเหมาะสมกว่า
อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่จากพวกเราเด้อค่ะ บ๊ายบาย